สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาชมดอกบอนสีกันค่ะ ว่ามีลักษณะยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบอนสีลูกไม้กระดูกดำชัดมากๆเลยนะคะ ก็มีความเปิดด้วยนะ เนี่ยก็คือใกล้บานแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมี ด้านบนกับกระเปาะตัวเมียซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆละค่ะว่าโครงสร้างของบอนสีอ่ะเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ ส่วนด้านบนเราจะเรียกว่าเกสรตัวผู้ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่เป็นกลมๆแบบนี้เราจะเรียกว่าเกสรตัวเมียค่ะ ซึ่งเวลาที่เขาบานโดยส่วนมากเลยนะคะ เขาจะบานไม่พร้อมกันนะคะ ก็คือว่าส่วนมากเนี่ย เกสรตัวเมียนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะบานก่อนแล้วตัวด้านบนนะคะ เป็นเกสรตัวผู้เนี่ย จะบานทีหลัง เวลาที่เราจะผสมนะคะ หากว่าเขาบานพร้อมกัน เราสามารถผสมไปในตัวได้ แต่ว่าเราก็จะได้ลวดลายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเขาบานไม่พร้อมกัน อย่างกรณีบ้านป้อมช่วงนี้มันออกดอกเยอะใช่ไหม ป้อมก็จะเก็บเกสรตัวผู้เอาไว้นะคะ แล้วก็จะเขียนป้ายแท็กเอาไว้ วิธีการเก็บก็คือใช้พู่กันทำให้เกสรตัวผู้ที่อยู่ด้านบนนะคะ เวลาที่เราปาดตัวนี้ออกไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นฟูหลังจากที่เราปาดเนาะ หลังจากที่เราผสมเกสรตัวเมียไปแล้วเนี่ย เกสรตัวผู้อ่ะอาจจะฟูทีหลังก็ได้นะคะ แล้วให้เราเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ในกระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนเลยนะ วิธีการผสมนะ วันนี้คือเขายังไม่บาน เดี๋ยวป้อมจะอาจจะยังไม่ได้ทำให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยววันไหนที่เขาบานแล้วอะค่ะ เดี๋ยวป้อมจะ ทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็มาบอกลักษณะคร่าวๆของดอกบอนสีด้วยนะคะ แล้วก็วิธีสังเกตเลยนะ ที่ ต้นไหนที่เขาจะออกดอกใช่ไหมคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ซึ่งเขาเพิ่งแย้มออกมา ก็คือตัวนี้จะเป็นอีเหนานะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบปีดอกออกมาแบบนี้ ซึ่งปลายของเขาอ่ะจะออกมาไม่เหมือนปลายดอกนะคะ นี่นะคะ ก็จะแง้มออกมาแบบนี้ อันนี้คือเพิ่งออกดอกได้ประมาณ 3-4 วันก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ต้นนี้ก็ประมาณ 6-7 วันแล้ว นี่ก็ ร่วม10 วันแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่บานเลยนะคะ ถ้าเราจะผสมเนี่ย เราต้องรอให้เขาแง้มๆออกมา แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะคะ อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวป้อมจับให้ดูนะ ตัวเนี้ยคือเขาแง้มๆออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่บานออกมาสักที เดี๋ยวเขาแง้มออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ พอมีกลิ่นหอมแล้วเราค่อยผสม คลิปในการผสมเกสร เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าเขาบานสัก 2-3 วันน่ะ ภายใน 2-3 วันเนี่ยยังไงเขาก็ต้องบานนะคะ เดี๋ยวป้อมจะลงให้ดูกันอีกทีนะคะ การดูแลนะคะ หลังจากการผสมไปแล้ว เช่น2ต้นนี้นะคะ ป้อมผสมไปแล้ว แล้วเขาก็ติดด้วยนะคะ วิธีดูแลก็คือดูแลเหมือนบอนสีทั่วไปเลยก็คือหล่อน้ำบำรุงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ถุงผ้าแบบนี้นะ เอามาปิดเอาไว้เพื่อกันในเรื่องของ มดด้วยนะคะ มดเนี่ยกันมดกันแมลงเข้าไปนะคะ คือมดจริงๆเขาจะเข้าไปก็เข้าไปได้แหละ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาที่ฝักเขาจะแตกออกมาเนี่ยเขาจะได้มีพื้นที่ในการรองรับนะคะป้อมก็จะใช้ถุงตะข่ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มัดถุงดอกเอาไว้นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าก้านเขายังตึงอยู่หลังจากที่เราไปผสมนะ ผสมไป 4-5 วันก้านยังตึงอยู่นะคะ ก็แปลว่าติดนะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ กับการอธิบายเรื่องดอกบอนสีนะคะ หากมีคำถามอะไรใดๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ